Job. Okay, what do we cook eggs in? Pan. A pan. Can you say pan? Pan. What about this one? Well done. A pot. Can you say p, p, pot? Pot. Good job. Okay, this one we also cook with in the kitchen. What animal is this?
That's right. Okay, AJ, now we're going to use a pencil.
My name's Nara.
Nara.
And I'm 9 years old.
Eyes. And here he has a beak. There is the...
Very good. Okay, now a cat. Let's start here, okay? Up. A, up. Okay, so school is day, pajamas. Pajamas, do you know what a pajama is? Pajamas. Pajamas is what you wear to... I will come to you one second. Okay, very nice. You can also color it in. That makes it look very cute. Yes, draw the sun or the moon here, okay? Or both.
Bunny.
Okay, so pajamas is what you wear to sleep. Yeah? So is it daytime or nighttime? Nighttime, right? So you circle night. Playground.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อลิสา จนิน โวลมันนะคะ เป็นผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนนานาชาติ St. Helier Braillard International School นะคะ วันนี้ก็มีแขกสุดพิเศษนะคะ คือคุณหมอบอลนะคะ หรือว่านายแพทย์บอลสุริยะนะคะเป็นคุณหมอทำ hair transplant ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นทำ hair transplant ให้กับ V Design ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ
ค่ะ คุณหมอบอลนะคะก็เป็นผู้ปกครองนะคะของน้องโรเซ่นะคะน้องที่อยู่ KG2 ของเรานะคะ หรือว่าอนุบาลมองเตสซอรีที่โรงเรียนนานาชาติ St. Helier Braillard International School ด้วยค่ะคุณหมอเป็นคุณพ่อของน้องโรเซ่นะคะ แล้วก็
ใช่ครับผม
วันนี้ก็จะมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันนิดหน่อยค่ะ งั้นเราไปเริ่มที่คำถามที่หนึ่งเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะทำไมคุณพ่อถึงเลือกโรงเรียนที่เป็นระบบนานาชาติให้กับน้องโรเซ่ค่ะ
อันดับแรกเลยครับคืออยากให้น้องโรเซ่เนี่ยได้รับการศึกษาในระบบสากลนะครับผม International School เนี่ยมี curriculum นะครับมีระบบการสอนที่ชัดเจนนะครับว่าจะสอนมาจากทั้ง British จากอังกฤษเองหรือจากอเมริกาเองนะครับในกรณีที่เราเลือกเนี่ยผมก็เลยเลือกสายให้น้องโรเซ่เนี่ยได้เรียนหลักสูตรอังกฤษซึ่งสอดคล้องกับที่โรงเรียนนะครับเพื่อให้น้องเตรียมตัวเข้าสู่การศึกษาสากลของโลกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะคำถามที่สองค่ะคุณพ่อทำไมคุณพ่อถึงเลือกโรงเรียนนานาชาติ
ครับผม
St. Helier Braillard International School ให้กับน้องโรเซ่ค่ะ
ก็พอดีคุณพ่อกลับมาอยู่ที่ลำปางนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับที่มีโรงเรียนที่มีหลักสูตร British นะครับหรือหลักสูตรของอังกฤษเนี่ยเปิดที่ลำปางนะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับซึ่งแน่นอนครับจะเป็นการปูพื้นฐานให้น้องโรเซ่เนี่ยได้เรียนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับโดยที่มีเพื่อนเป็นคนไทยและได้เรียนกับครูที่มาจากหลากหลายที่ทำให้น้องเข้าได้สู่ได้ถึงความหลากหลายที่น้องน่าจะได้เจอในอนาคตนะครับและให้น้องเตรียมพร้อมเผื่อที่จะไปเรียนต่างประเทศในอนาคตด้วยครับผม
อ๋อ ทางโรงเรียนก็ดีใจมากๆที่คุณพ่อเลือกโรงเรียนนานาชาติเซนต์เฮเลียเบรลาดนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยอยากจะให้คุณพ่อพูดถึงสิ่งที่ชอบที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ
ครับผม ครับ สิ่งที่ชอบที่โรงเรียนคือความสุขของลูกครับผมน้องโรเซ่เนี่ยเวลาบอกว่าไปโรงเรียนเนี่ยน้องไม่เคยถึงแม้น้องจะง่วงนะครับแต่น้องไม่เคยปฏิเสธการมาโรงเรียนเลยซึ่งคุณพ่อก็แปลกใจมากนะครับว่าโอเคทำไมน้องถึงชอบมาโรงเรียนขนาดนี้แต่ว่า
อืม
ก็ไม่แปลกใจเมื่อได้เวลาคุณพ่อได้มาเจอน้องที่โรงเรียนเองนะครับคือคุณครูเนี่ยเข้าถึงได้ทุกคนเลยสามารถถามตอบกับเราได้ที่สำคัญเนี่ยเวลาคุณพ่ออยู่บ้านเนี่ยมีการส่งอัปเดตมาในกลุ่มตลอดครับว่าลูกเราทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ไหม
อืม
บางครั้งผมเห็นลูกสาวผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ concentrate นะครับหรือว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนเนี่ยเราก็เอากลับบ้านไปปรับปรุงได้เหมือนเป็น feedback ที่โรงเรียนให้กับเราโดยตรงนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็โรงเรียนเนี่ยดูอบอุ่นครับดูเป็นกันเองมากๆเลยนะครับชอบไปทั้งหมดเลยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าก็ให้โรเซ่เนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เขามีความสุขมากกว่าครับผม
ค่ะ อืมค่ะน้องโรเซ่พูดภาษาอังกฤษที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ที่บ้านน้องพูดด้วยบ้างไหมคะ
ใช่ครับพอดีที่บ้านเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษพูดกับน้องสื่อสารเป็นหลักเพื่อให้น้องเนี่ยได้เข้าใจภาษาก่อนแล้วก็
อ๋อค่ะ อืม
ของผมเนี่ยอาจจะกลับกันก็คืออยากให้น้องมาเรียนภาษาไทยที่โรงเรียน
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่ายังไงเขาจะเจอเพื่อนเป็นคนไทยเจอคุณครูเป็นคนไทยบ้างเจอครูพี่เลี้ยงที่เป็นคนไทยบ้าง
ค่ะ
ก็จะให้น้องเนี่ยไม่ได้ลืมนะครับต้น รากฐานของตัวเองที่เป็นคนไทยด้วยแต่ก็อยากจะให้น้องชินกับภาษาที่อาจจะไม่คุ้นเคยก่อนก็คือภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม
ค่ะก็ที่โรงเรียนของเราก็ใช้ทั้งสองภาษาเลยค่ะจะมีวิชาที่สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็วิชาภาษาไทยด้วยแล้วก็ช่วงพักเบรกน้องๆที่ถนัดพูดภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนแล้วก็ภาษาไทยกับเพื่อนๆคุณครูด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ ค่ะในฐานะที่คุณหมอนะคะสำเร็จการศึกษาที่ต่างประเทศนะคะคุณหมอบอลสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮูสตันนะคะหรือว่า University of Houston ที่รัฐเท็กซัสประเทศอเมริกานั่นเองนะคะซึ่งสังคมที่อเมริกาเป็นสังคมที่ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะมีคนหลายเชื้อชาตินะคะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นสังคมวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมอะค่ะอยากจะทราบว่า การที่เรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายแบบนี้ซึ่งโรงเรียนนานาชาติของเราแล้วก็โรงเรียนนานาชาติโดยรวมแล้วก็เป็นพหุวัฒนธรรมด้วยเช่นกันนะคะ คิดว่าตรงนี้มันมีข้อดียังไงที่สามารถให้น้องเตรียมพร้อมที่จะเรียนในอนาคตเมื่อโตขึ้นได้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับพหุวัฒนธรรมที่เราต้องเจอในโลกของเรานะครับผมอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงนะครับที่เราเรียกว่า diversity นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเข้ากันได้หมดก็คือภาษาครับคือภาษาอังกฤษนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับก็คือเราใช้ภาษาอังกฤษในการหลักในการสื่อสาร พอเราเข้าใจคนมากขึ้นนะครับมีความ familiar หรือว่าคุ้นเคยกับชาติอื่นๆมากขึ้นเนี่ยเราจะกล้าคุยกับเขาครับแล้วเรากล้าที่จะเข้าทำความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างนะครับซึ่งทำให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราเรียกว่า conflict หรือความขัดแย้งทางวัฒนธรรมไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกขัดแย้งได้ถ้าเราเข้าใจกันนะครับการเรียนในโรงเรียนนานาชาติเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยได้เจอกับพหุวัฒนธรรมตั้งแต่ต้นๆเลยเจอกับคุณครูที่มาจากหลายเชื้อชาติหลายผิวสีนะครับ มาจากหลายๆประเทศด้วยนะครับโดยทั้งเจอกับเพื่อนๆที่มาจากต่างหลายๆครอบครัวน้องมาเรียนรวมกันแล้วก็เข้าใจในวัฒนธรรมอื่นๆทำให้น้องปูพื้นฐานในอนาคตในการเรียนในสิ่งแวดล้อมที่จะเจอกับวัฒนธรรมที่หลากหลายได้ในอนาคตครับ
ค่ะจริงๆโรงเรียนเราก็ส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนนอกจากจะตั้งใจเรียนที่โรงเรียนแล้วตามหนังสือแล้วก็คือการเข้าสังคมด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะการเคารพผู้อื่นเคารพเพื่อนๆเคารพคุณครูเพราะว่าเมื่อเติบโตไปเราเข้าสังคมเราก็จะต้องพบเจอกับคนอื่นๆเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะการที่เราได้
ครับ
skill แบบนี้ตั้งแต่เด็กหนูจนินคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอบอลมากๆเลยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาสัมภาษณ์นะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณป้าปีล้านนาพาร์คด้วยนะคะสำหรับสถานที่ที่เรามาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะยังไงก็
ครับขอบคุณครับผม
โรงเรียนนานาชาติ Saint Helier Braillard International School นะคะมีเพจ Facebook สามารถติดต่อสอบถามได้สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาทักสอบถามได้เลยค่ะขอบคุณมากๆอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม